สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่14กันยายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ วันนี้ไปดูหลังเกมกันนะครับที่ลิเวอร์พูลเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม 2-1 สปิริตคัมแบ็กแล้วนะครับติอาโก้มาติปซิมิกาสโคตรสุด รวมประเด็นสัมภาษณ์ของคล็อปให้ด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI XL7 THINK XL คิดได้เกินคาดไปได้เกินใครนะครับ Multi Dynamic Crossover สี two-tone สีใหม่มั่นใจตลอดการเดินทางนะครับระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะสนใจไปทดสอบ ขับก็ได้หรือไปทดลองสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand นะครับ รวมไปถึงใครที่อยากดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับเหลืออีก5ที่เท่านั้น Double Big Match นะครับ Liverpool Man City Man U Spurs นะครับกับทาง Real Fan Travel แอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะฮะมีโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยถ้าบอกว่ามาจากโค้ชแอ็คแต่ว่าย้ำว่าเหลือ5ที่นั่งเท่านั้นนะครับรีบสอบถามเข้าไปเลย อ่ะมาดูกันที่ ข่าวสารในวันนี้กันนะครับนะต้องบอกก่อนนะว่าเมื่อวานนี้ เมื่อคืนที่เพิ่งจบไปเนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเพราะว่าผมตื่นไม่ไหวตั้งปลุกแล้วแต่แบบ ร่างกายแม่งไม่ไหวจริงๆก็เลยแบบ เลยเถิดนอนต่อแล้วก็มาตื่นอีกทีนึงนาทีที่75ได้ดูประมาณ15นาทีสุดท้ายซึ่ง ก็ได้เห็นอะไรบางอย่างแต่ก็อาจจะเห็นได้ไม่ทั้งหมดก็เลย ไม่อยากจะไลฟ์สดหลังเกมที่แบบว่า เพราะว่าไลฟ์สดหลังเกมมันต้องเห็นทั้งหมดไงพอไม่เห็นทั้งหมดไม่เป็นไรงั้นผมเลือกที่จะไม่ไลฟ์แล้วก็เอาเป็นประเด็นหลังเกมสัมภาษณ์ครอบประเด็นจากสื่อสถิติต่างๆเอามาฝากเพื่อนๆดีกว่านะครับ ก็สรุปผลหน่อยนะฮะเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม 2-1 นะครับ ลิเวอร์พูลได้ประตูนำก่อนนะครับจากโชต้าที่จ่ายให้กับซาร่า โชต้านี่วันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดนะในการที่ พักบอลได้รับบอลต่อมาจากดีอาร์แล้วก็จ่ายให้กับซาร่าเข้าไปยิงนาทีที่17แล้วก็หลังจากนั้น10นาทีนาทีที่17ครับลิเวอร์พูลโดนตีเสมอ 1-1 นะครับจากคูดูสนะครับก็เป็นตัวรุกของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่เล่นเป็นเหมือน false nine นะฮะ ก็ยิงเข้าไป 1-1 แล้วก็ลิเวอร์พูลครับก็ เท่าที่ผมเปิดดูไฮไลท์แบบเต็มๆดูสถิติโอ้ลิเวอร์พูลบุกนะฮะบุกมีโอกาสจะได้เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาอยู่หลายทีนะครับแล้วก็กว่าจะได้แต่ว่ากว่าจะได้เนี่ยคือจับเหมือนกันก็คือบุกอยู่ฝั่งเดียวเป็นส่วนใหญ่เลยนะ คือวันนี้เป็นลิเวอร์พูลแทบ one way เยอะมากเลยแล้วก็มาได้นาทีที่89ครับจากลูกเตะมุมครับนะคอตาซิมิกาสเปิดเข้ามาให้กับโจเอลมาติปมงนะเป็นประตูชัย นะครับจบเกมลิเวอร์พูลชนะครับสถิติหลังเกมก็คือลิเวอร์พูลมีโอกาสยิง24ครั้งอ่ะ ในขณะที่อาแจกในวันนี้ เราทำได้ดีครับปิดกั้นโอกาสของอาแจกเหลือเพียงแค่3ครั้ง ทั้งเกมนะเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวส่วนลิเวอร์พูลเข้ากรอบ10ครั้ง อาจจะยังเล่น มีติดขัดบ้างยังยิงไม่เฉียบคมเหมือนเดิมบ้างแต่วันนี้ผลลัพธ์มาสปิริตมาครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆคุยไล่เรียงกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราครองบอลเหนืออาแจ็กซ์ด้วย 57% มาดูตารางคะแนนกันหน่อยครับนะหลังจากลิเวอร์พูลชนะตอนนี้ก็มี3แต้มนะครับขึ้นมาอยู่อันดับ2เดี๋ยววันพุธเนี่ย นาโปลีเจอกับเรนเจอร์สนะครับก็เดี๋ยวดูว่าผลการแข่งขัน อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเราวันพุธเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนโปรแกรมนัดหน้าเนี่ยจริงๆพรีเมียร์ลีกในเกมสุดสัปดาห์นี้ของเราเลื่อนผมรายงานไปแล้วเมื่อข่าวเช้าไปดูย้อนหลังได้ก็เลื่อนครับทำให้ ก็เหมือนกับ เบรกทีมชาติไปเลยครับสำหรับลิเวอร์พูลนะเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ของลิเวอร์พูลไม่มีเตะ จะกลับมาเตะอีกทีนึงเนี่ยวันที่1ตุลาคมครับ เล่นในแอนฟิลด์เจอกับไบรตันนะ ก็เดี๋ยวมาลุยกันต่อครับมีเวลาให้เพื่อนๆได้พักผ่อนหย่อนใจนะแล้วก็ ยังดีนะเราได้พักผ่อนหย่อนใจ17วันด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล17วัน นะครับบอลก็จะกลับมาเตะอีกครั้งหนึ่งนะฮะพักเบรกทีมชาติ มาดูบทสัมภาษณ์ของคล็อปกันดีกว่านะครับผมแปลมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะฮะ ก็ เจนเขาบอกว่า เราเนี่ยไม่ได้เป็นทีมที่แย่นะ เพียงแค่ แบบ ข้ามคืนน่ะที่เราแพ้นาโปลีมันไม่ได้เปลี่ยนให้เราเป็นทีมที่แย่แต่แค่ว่านัดนั้นเราแย่จริงๆนึกภาพออกไหมอ่ะถ้าคุณดู2เกมคล็อปบอกอย่างนี้นะถ้าคุณดู2เกมเกมกับนาโปลีกับเกมคืนนี้ที่เจออาแจ็กซ์คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันทีมเดียวกันจริงเหรอ ทั้งที่มันทีมเดียวกันแต่เล่นไม่เหมือนกันเลยนะก็คือแบบวันนี้ความกระหายอะไรมาเต็มนะครับ วันนี้เราแสดงให้เห็นว่า เราเข้าใจปัญหา เราแก้ไขมัน ในรายละเอียดเกมเนี่ยเราทำได้หลายอย่างได้ดีมากๆเราเจอกับอาแจ็กซ์ทีมที่เป็นทีมแข็งแกร่งเราสร้างปัญหาให้พวกเขาได้เพียบเลยเรามีโมเมนต์ที่เล่นได้ดีมากๆเรา นำด้วยแต่ว่าเราก็มาเสียประตูจากโอกาสแรกแบบเนี่ยโอกาสแรกของอาแจกปุ๊บก็ตีเสมอได้เลยแต่จริงๆเราแทบจะไม่เปิดโอกาสให้กับอาแจกเท่าไหร่เลยเกมนี้คุมเกมได้ดีครอปพูดนะฮะ เขาบอกว่านักเตะเราตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม เราพยายามเล่นฟุตบอลในแบบของเราเราเล่นดุดันมากขึ้น นะครับหลังจากผ่านครึ่งแรกเนี่ยเราทำประตูได้ดีในลูกตั้งเตะเร็ว นะแล้วก็ เราเนี่ยเล่นลูกตั้งเตะในแทบทุกช็อตเนี่ยอันตรายทุกครั้ง คำพูดนี้ของคล็อปเนี่ยพอผมไปย้อนดูไฮไลท์ คือมันไม่ใช่แค่ลูกที่มาติดโหม่งนะแต่คล็อปบอกว่าเราควรจะได้ประตูจากลูกตั้งเตะหลายต่อหลายครั้งมากๆตั้งแต่ก่อนหน้าที่มาติดจะโหม่งเนี่ย ในไฮไลท์เพื่อนๆลองไปดูนะถ้าเผื่อใครไม่ได้ดูนะ มันมาจากลูกตั้งเตะหลายลูกมากที่เป็นโอกาสยิงของลิเวอร์พูลโยนเข้าไปได้โหม่งโยนเข้าไปได้ยิงเก็บตกจังหวะ2นู่นนี่นั่นแล้วเฉียวไปเฉียวมาติดเซฟบ้างติดบล็อกบ้างอะไรเงี้ย ก็คือลูก set piece วันนี้เราน่ากลัวมากแล้วคล็อปก็บอกว่าเราโชคดีที่มาติป สุดท้ายเราโชคดีพอที่มาติปทำประตูให้เราได้และเราดูสีหน้าของมาติปและเพื่อนๆทุกคนในทีมแบบ มันบ่งบอกถึงความรู้สึกทุกคนได้เป็นอย่างดี คืนนี้คล็อปย้ำประโยคสำคัญนะครับเขาบอกว่าคืนนี้ เราทำได้โอเค แต่เรารู้ดีว่ามันแค่การเริ่มต้นมันแค่ step แรกเราจะไม่มองว่านี่คือดีที่สุดแล้วเราจะพัฒนาต่อ มันแค่ step แรกเท่านั้นของการที่จะฟื้นฟอร์มให้ดีกลับมานะครับ หลังจากนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นเบรกทีมชาตินะฮะ เราจะไปเล่นเบรกทีมชาติแล้วก็ จะมีครึ่งหนึ่งไปเล่นทีมชาติคล็อปก็หวังว่าจะกลับมากันแบบสมบูรณ์แบบกลับมาแบบ ร่างกายแข็งแรงไม่มีใครเจ็บใครป่วยกลับมาแล้วก็เดี๋ยววันที่1เราก็จะเจอกับไบรตัน นะครับ ส่วน อีกหนึ่งเรื่องคล็อปบอกว่าเราทุกๆคนโล่งใจมากๆที่วันนี้เราชนะกันได้มันเป็นความยกภูเขาออกจากอกนะฮะเนี่ยเขาบอกเนี่ยทุกๆคนเนี่ยนักเตะที่ยังนั่งในห้องแต่งตัวกันอยู่เลยยังแบบแขนยังแบบ ยกกันอยู่เลยยังแบบ มันรู้สึกโล่งใจรู้สึกแบบได้ตอบสนองจากฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่กลับมาเล่นได้แบบสู้จนได้ชัยชนะนั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับค่ำคืนนี้ที่คล็อปพยายามจะสื่อให้เห็น มาดูประเด็นจากสื่อกันบ้างนะจากมาดูสัมภาษณ์จากคล็อปไปแล้วมาดูจากสื่ออย่าง This is Anfield บ้าง This is Anfield บอกว่า ก่อนเกมนี้เราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมคือ การเคารพ ต่อ ราชินีอลิซาเบธที่2นะครับเราก็มีการ ยืนไว้อาลัย1นาทีแล้วก็ทำกันได้อย่างยอดเยี่ยมคือไม่มีใครแตกแถวอาจจะมีเสียงหลุดมากระปิกกระปอยแบบ แค่วิ2วิแต่มันแค่คนส่วนน้อยเราอย่าไปแล้วก็ถูกห้ามเอาไว้นะคือเราทำได้แบบปกติดีแบบมันเหมือนเราโดนค่อนคอแหละ มันมีประเด็นแบบนี้ฮะผมไปถามพี่แจ็คกี้มา พี่แจ็คกี้รีสอนก็เพิ่งจัดรายการด้วยกันมาเมื่อวันอังคารใน The Kop End พี่แจ็คกี้บอกว่าประเด็นคือ ก่อนหน้านี้เวลามีเพลงทีมชาติอะ ลิเวอร์พูลชอบโห่เพลงทีมชาติ แฟนบอลลิเวอร์พูลเพราะว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลเชื่อว่าเขาเป็น Scouser เขาไม่ใช่อังกฤษแต่ว่า เกี่ยวกับราชินีอลิซาเบธเนี่ยก็ถือว่า ครั้งนี้เราไม่ได้แบบแสดงปฏิกิริยาโห่ตอนที่เขายืนไว้อาลัยเราเรียกได้ว่ามีวุฒิภาวะเอาง่ายๆมีวุฒิภาวะรู้ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องความเป็นความตายมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาโห่แต่กับเพลงทีมชาติอาจจะเป็นอีกความรู้สึกนึงอะไรก็ว่ากันไป อ่ะประเด็นต่อมาครับ A Spine Return นะครับหรือว่ากระดูกสันหลังของทีมคืนกลับมา ติอาโก้คันทาร่าโคตรสุดเดี๋ยวเรามาพูดกันต่อนะเอาสั้นๆ ตรงนี้ก่อนมาติปกลับมาเล่นตัวจริงวันนี้ก็โอ้โหสุดยอดการออกบอลการเล่นเกมรับของเขาช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับโชต้านะฮะวันนี้คืนฟอร์มนะเทคนิคของเขาช่วยทีมได้เยอะจริงๆแล้วก็มีส่วน assist ให้ซาร่ายิงด้วย ฟูลแบ็กนะครับวันนี้ก็มองในแง่บวกนะทำได้ดีทั้งคู่ครับแม้ว่า ผมเห็นนะแฟนบอลบางคนอาจจะคอมเมนต์ว่าเทนพลาดอีกแล้ว อ่ะเขาก็มีส่วนพลาดในการปิดพื้นที่ในลูกแรกไม่ดีโดนแทงทะลุมาก่อน แต่ว่า ถ้าเดี๋ยวเราไปลงลึกสถิตินะครับ เทนอาโนวันนี้การดวล 1-1 ไม่พลาดเลยและที่สำคัญแม้ว่าผมจะดูแค่15นาทีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าแค่15นาทีนั้นผมเห็นเทนแม่งวิ่งสับหน้าแตกเนี่ย นี่ก็คือ ผมพอใจแล้ว หมายถึงว่า เห็น การตอบสนองที่ดีแล้วคือก่อนหน้านี้เทนมันแบบเอื่อยเฉย ใครจะทำอะไรกูก็เดินเอื่อยเฉยกูก็ไปของกูแบบเนี้ยแต่วันนี้แม่งสับหน้าตั้งเว้ยจังหวะที่จะต้องแบบกูจะต้องถอย track back ลงมา กูก็จะสับหน้าตั้งแล้วกูก็จะไปเคลียร์บอลจะแบบอย่างน้อยมันแสดงความพยายามให้เห็นวันนี้ ดีแล้วส่วนซิมิกาเนี่ยดีมากเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสถิติซิมิกาอีกทีหนึ่งว่าซิมิกาวันนี้สร้างความแตกต่างในแนวรุกในเกมรุกได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็ปิดตายเจอกับทาดิตได้ดีด้วย set piece น่ากลัวอีกครั้งหนึ่งอันนี้เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับก็ข้ามไปเลยเร็วๆนะครับแล้วก็แต่ว่าก็ยังมีเวลาให้เราได้มา พัฒนาปรับปรุงจุดอ่อนหรือจุดที่ยังไม่ดีเพิ่มเติมอีกหลังจากนี้ด้วยนะครับ โอเคมาดู ตัดเกรดนักเตะจากที่ดิสันฟิลกันหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าใครได้ man of the match กันนะครับ อาริซงเบเกอร์ได้7ครับนะอาโนได้6ครับอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ก็อย่างน้อย ไม่แย่เท่านั้นที่แล้วแล้วก็มีความพยายามมากขึ้นครับ มาติปได้8ครับวันนี้นอกจากมงประตูชัยแล้วก็ ยังแบบมีส่วนกับเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับนะ วันนี้การกลับมาเป็นตัวจริงเขาถือว่าสร้างผลเลยแล้วก็ฟันไดได้7วันนี้ฟันไดก็ถือว่าเล่นได้อย่าง ดีขึ้นเยอะเลยฮะเล่นได้มีสมาธิคอตาซิมิการ์ด8เลยนะฮะ ทดแทนโรเบอร์สันได้ดีครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสถิติซิมิการ์ดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมรวบรวมมาฝากนะฟาบินโญ่ได้7ครับเตียโก้9โอ้โห นี่คือสิ่งที่คิดดูแล้วกันว่าเราขาดหายเขาไปตั้งเป็นเดือนอะ แต่เขากลับมาแล้ว แล้วเขา ทำทุกอย่างในแดนกลางจริงๆสุดตีนครับงั้นผมขออนุญาตหยาบทีเถอะนะ คือแบบขนาดดูแค่15นาทีแม่งนิ่งมากแล้วแม่งดุดันมากครับเตียโก้นะฮาเวียร์เรียดได้7ครับ ซาร่าได้7นะยิง1ประตูดีอาร์ต7โชต้า7นะ โรเบโตฟิมิโน่6นูนเยส5นะฮะลงมาทีที่67ฟิมิโน่ ขอไปเจมิลเนอร์90นะตอนเปลี่ยนเกมมาในเซตหลังเนี่ยไปเล่น 4-2-3-1 นะครับเพื่อพยายามเล่นเกมรุกมากขึ้น2คนนี้ลงมาเนาะ ส่วนครอปเนี่ยได้8ครับนะ ในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการหรือว่า Twitter อย่างเป็นทางการของ Liverpool FC เนี่ยก็มีการเปิด ให้แฟนบอลเข้ามาโหวต ปรากฏว่าผลโหวตเนี่ยเป็นติอาโก้นะครับที่ได้รับผลโหวตชนะเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าแฟนบอลโหวตให้ติอาโก้มากที่สุดเป็น Man of the Match แต่ ยูฟ่าฝ่ายจัดเนี่ยให้เป็นมาติปนะครับให้ถ้วยรางวัลนี้กับมาติปเป็น Man of the Match นะครับ ทีนี้แหละเดี๋ยวเรามาลงลึกสถิติเราจะเห็นเลยว่าใครวันนี้โดดเด่น ในด้านสถิติอะไรกันบ้างนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครที่เป็นกรดไหลย้อนอย่าลืมยาธาตุตาจอมทองส่วนใครที่ไอเจ็บคอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ นะรวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพนะครับอย่างที่เห็นเลยมี9สาขาสาขาที่10ที่นครปฐมนะครับโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับ ก็ แหมขอโทษด้วยแมวมันทำขวดน้ำร่วงนะ อ่ะ แป๊บนึงนะ นี่ครับ ซิมิการ์ด นิ่งๆมาเน่นิ่งๆอย่าโลก แมวผมมันโลกอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วลูกก็นอนอยู่ผมกลัวลูกผมตื่นมากเลยนะ บอกว่าอย่าโลกมาเน่ ขออภัยดิ ซิมิการ์ดครับ โอ้โหเมื่อวานนี้ก็ได้รับคำชมเยอะมากนะครับเพราะว่า เกมรับเอาทาดิชอยู่นะผมไปอ่านมาแล้วก็ ลูก cross ของเขาสำเร็จ6ครั้งเลยนะแก cross บอลแล้วก็เข้าเป้าหลายครั้งแล้วก็ลูกเตะมุมเนี่ยแกก็เตะเข้าเป้าด้วย การดวลชนะ7ครั้งแต่ที่สำคัญและที่เป็นสถิติเด่นของเขาคือการสร้างสรรค์โอกาส5ครั้งเลย <coughs> นี่คือสถิติที่เขาสร้างสรรค์โอกาสได้ดีที่สุดตั้งแต่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลแบบต่อเกมอ่ะแต่ปกติเขาก็ทำได้บ่อยๆนะแต่ว่าครั้งนี้เกมเดียวเขาทำได้5ครั้งนะคิดดูแล้วกัน คู่แข่งเลี้ยงไม่ผ่านเขาเลย แล้วก็ทำได้1แอสซิสต์ จริงๆบางคนก็ให้เขาเป็น man of the match ได้เหมือนกัน ส่วนโชต้าอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ปิดทองหลังพระ การเข้าปะทะของเขา tackle การ dribble เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้ 100% การผ่านบอลอย่าโลกมาเน่ การ cross บอลของเขา 100% การดวลบนพื้นชนะ6ครั้ง 100% เรียกฟาวล์3ครั้งนะครับสร้างสรรค์โอกาส2ครั้งแล้วก็แอสซิสต์ไป1ครั้งด้วยกัน นะครับ เทรนอาโนวันนี้ tackle 4ครั้งอย่างที่บอกครับ การเข้า tackle วันนี้ของเขาประสบความสำเร็จ ดวล 1-1 ของเขายอดเยี่ยมแทบจะไม่แพ้เลย แค่ลูกเดียวก็คือลูกที่เสียที่เขาพลาดแบบเป็นจริงเป็นจังนะ cross บอลสำเร็จ4ครั้งถือว่า ไม่ใช่ฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับเขา แต่ก็คืนอะไรบางอย่าง ที่ดีขึ้นมา เอาเป็นว่าเราให้กำลังใจกันแบบนี้ดีกว่าอย่าไปคิดแค่ว่าพลาดอีกแล้วคือมนุษย์เราแม่งพลาดได้ทุกคน นะแต่ความพยายาม ที่เกิดขึ้นในเกมผมว่าสำคัญกว่านะครับมาดูเตียโก้คันทาร่าบ้างจะไม่ให้ดูไม่ได้เลยคนนี้นะผ่านบอลสำเร็จ 89% tackle 2นะดวลชนะ7ตัดบอล1เลี้ยงผ่านคู่แข่งสำเร็จ 100% ผ่านบอลยาวสำเร็จ 100% สร้างสรรค์โอกาส1ครั้งแล้วก็ ดุดันแข็งแกร่ง สุดยอด ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วก็หลังจบเกมดูนะขนาดตอนที่เปลี่ยนตัวไปพักช่วงท้ายเกม เดินมา นี่ยังปลุกเร้าแฟนบอลข้างสนามเลยว่าส่งเสียงหน่อยส่งเสียงเชียร์ส่งเสียงเยอะๆ โอ้โหสปิริตนี่ มาเต็ม นะเตโก้สปิริตมาเต็ม นะ แล้วก็เป็นอย่างที่ชาบีอลอนโซเคยบอกไว้นะชาบีอลอนโซเคยบอกว่า ตอนที่เตียโก้จะย้ายไปลิเวอร์พูลเนี่ยผมแนะนำเขาว่าเตียโก้ ฉันรู้ว่าเองรักฟุตบอล พี่รู้ว่าเองรักฟุตบอล ใช้คำนี้ดีกว่านะ ดังนั้นเนี่ย นะตอนนี้คุณอยู่กับสโมสร เองอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมอย่างลิเวอร์พูลนะแล้วเองก็อยู่กับ เนี่ยเองประสบความสำเร็จมามากมาย และการที่เองจะไปที่ลิเวอร์พูลเนี่ย เองนึกไว้เลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ เป็นทีมฟุตบอลอย่างแท้จริงนะเป็นทีมที่แบบฟุตบอลอย่างเดียวเลยจะไม่ได้สนใจเรื่องอื่นแบบนี่คือฟุตบอลแท้ๆ ไปลิเวอร์พูลแล้วไป enjoy ซะ นะ ถ้ารู้สึกว่าจังหวะนี้ใช่ไปลิเวอร์พูล นี่คือที่ที่ไม่มีที่ไหนที่ดีกว่าลิเวอร์พูลอีกแล้วถ้าคุณจะไปเล่นฟุตบอล และเตียโก้ก็มาเล่นอย่างที่เห็น นะแม้ว่าจะเจ็บ หมดหัวกับการที่เขาเจ็บมากแต่ว่าทุกครั้งที่เขาหายเจ็บเขาสร้างผลงานที่แบบ world class อะไม่ต้องพูดอะไรมากครับไม่ต้องพูดอะไรมากครับ นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปถ้าชื่นชอบคลิปนี้แค่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมมุ่งหน้าสู่300,000 sub ด้วยกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยวันนี้หมดเวลาขอตัวผมไปนอนพักก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปทำงานต่อที่ siamsport เดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ